สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอุ้ม ครูปณิสราศรีวัง ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการคัดลายมือเป็นพื้นฐานในการเขียนหนังสือให้สวยงาม รวดเร็วเป็นระเบียบ และสามารถบ่งบอกถึงนิสัยของผู้เขียนได้อีกด้วยนะคะ การคัดลายมือเป็นการเขียนตัวอักษรไทยให้ถูกต้องตามหลักการเขียนคำไทย ซึ่งจะต้องคำนึงถึงความถูกต้องของตัวอักษรไทย เขียนให้อ่านง่าย มีช่องไฟ มีวรรคตอน ตัวอักษรเสมอกัน วางพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ให้ถูกที่ ตัวสะกดตัวการันถูกต้อง และลายมือสวยงามด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูจุดประสงค์ในการคัดลายมือกันนะคะสำหรับจุดประสงค์ในการคัดลายมือมีดังนี้ 1. เพื่อฝึกการเป็นผู้มีสมาธิในการเขียนตัวอักษรไทย 2. เพื่อให้เขียนตัวอักษรไทยได้ถูกต้องตามหลักวิธีการต่างๆ รู้จักจัดระเบียบการเว้นวรรคและเว้นช่องไฟได้ประณีต และมีความสม่ำเสมอ ให้อ่านง่ายดูสบายตา 3. เพื่อให้รู้จักสังเกตแบบอย่างตัวอักษรที่ถูกต้อง สวยงามและนำไปเป็นตัวอย่างในการเขียนได้ต่อไป 4. เพื่อให้มีความภาคภูมิใจ ศรัทธา และรักการเขียนภาษาไทยอันเป็นมรดกและภาษาประจำชาติไทยด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูหลักการคัดลายมือกันนะคะ โดยหลักการคัดลายมือ ข้อที่ 1 เด็กๆต้องคัดด้วยลายมือเป็นระเบียบสวยงามน่าอ่าน คัดตัวอักษรตัวตรง มีหัวตัวอักษรชัดเจน ไม่เล่นหางหรือลวดลายในลักษณะตัวอักษรแบบประดิษฐ์นะคะ ข้อ 2 พยายามอย่าให้มีรอยลบ ขูด ขีดฆ่า ข้อ 3 คัดลอกข้อความด้วยตัวบรรจงให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้อ่านสับสนในภายหลัง อักษรไทยหลายตัวมีรูปคล้ายกันมาก ต่างกันตรงส่วนปลีกย่อยเท่านั้น เช่น ชอเชอและนอเนน ดอเด็กและตอเต่า ทอทหารและทอนางมณโฑ เด็กๆต้องเขียนให้ถูกต้องและชัดเจนด้วยนะคะ ข้อ 4 เมื่อคัดเรียบร้อยแล้ว ควรอ่านตรวจทานเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปแบบตัวอักษรไทยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูปแบบหัวกลมตัวเหลี่ยม รูปแบบหัวเหลี่ยมตัวเหลี่ยม รูปแบบหัวกลมตัวกลมหรือตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ครูอุ้มมีเคล็ดลับในการคัดลายมือให้สวยงามมาฝากกันนะคะ โดยเคล็ดลับในการคัดลายมือมีดังนี้ 1. การคัดลายมือต้องจับดินสอหรือปากกาให้ถูก ดินสอหรือปากกาจะอยู่ที่นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้และนิ้วกลาง ส่วนนิ้วก้อยและนิ้วนางงอไว้ในฝ่ามือนะคะ ข้อ 2 การวางสมุดให้วางสมุดตรงๆ ไม่วางสมุดเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ข้อ 3 การวางท่าในการเขียนต้องนั่งตัวตรง ค้อมศีรษะเล็กน้อย สายตาห่างจากกระดาษประมาณ 1 ฟุต และเขียนด้วยมือขวา ส่วนมือซ้ายวางบนกระดาษที่เขียน เพื่อไม่ให้กระดาษเลื่อนไปมาค่ะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ การคัดลายมือที่เราได้เรียนรู้ไปข้างต้น สรุปก็คือการคัดลายมือเป็นการฝึกเขียนตัวอักษรไทยให้สวยงามและถูกต้อง แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ